นัท โซลติส แจงอีกด้านหลังถูกอ้างทำร้ายแฟนและน้องหมา 4 ตัว จากกรณีที่ผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งออกมาแฉพฤติกรรมของนักร้องนำวงดังทำร้ายร่างกายตบตีเพื่อนของเธอจนเขียวช้ำไปทั้งตัว และหากไม่พอใจก็มักจะทำร้ายน้องหมาอีก 4 ตัวอีกด้วย โดยผู้ใช้ทวิตเตอร์รายนี้เล่าว่าก่อนที่จะเกิดเรื่องนี้ขึ้น เพื่อนเราทะเลาะกับนายนอเรื่องที่นายนอนั้นไปคุยกับผู้หญิงคนอื่นถึง 3 คนในระหว่างที่คบกัน เป็นการทะเลาะกันเล็กน้อย แต่นายนอไล่เพื่อนเราออกจากบ้าน เพื่อนเราเลยออกไปอยู่กับพี่สาวและคิดว่าถ้าหาที่ไปได้แล้วจะกลับไปเก็บของ เพื่อนเราโดนทำร้ายร่างกายเมื่อวันที่ 21 ค่ะ สาเหตุคือหลังจากที่ทะเลาะกันนายนอเห็นแชทของเพื่อนเราที่นัดกับเพื่อนว่าจะไปทะเลที่ระยองและไปหาคุณแม่ ซึ่งบ้านของคุณแม่นั้นเพื่อนเราก็อยู่ที่นั่น แต่นายนอไม่ให้ไป และไม่เชื่อว่าเพื่อนเราจะไปหาคุณแม่ หลังจากข้อความนี้เผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ทำการเกิดกระแสร้อนแรงอย่างมาก ต่างวิพากษ์วิจารณ์และต่างให้รออีกฝ่ายเข้ามาชี้แจง โดยล่าสุดนักร้องนำวงโซติสที่ถูกกล่าวหาจากกรณีข้างต้นได้ออกมาพูดแล้วว่าประเด็นนักร้องซ้อมผู้หญิงตีหมานายนอสตที่ออกมาพูดนี้ชี้แจงความจริงประเด็นหลักการทะเลาะกันครั้งนี้สาเหตุที่ทะเลาะกัน ประเด็นที่มีปัญหากันในคืนที่ 21 ก็คือจับได้เรื่องผู้ชาย ซึ่งเคยตกลงกันแล้วว่าจะจบกับคนเลี้ยงแต่ไม่จบเลยมีปากเสียงไม่ให้ดูโทรศัพท์ไม่ได้ใช้ความรุนแรงเกิดการแย่งโทรศัพท์คืน มีการยื้อฉุดกระชากกันทำให้ล้มเข่าไปกระแทกแต่ไม่ได้มีการลงมือ ซึ่งน้องที่อยู่ด้วยกันก็เห็นว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกายแต่อย่างใด มีพยาน มีปากเสียงแต่ไม่ได้ลงมือต่างคนต่างมีอารมณ์ เรื่องที่แจ้งความเท็จหมิ่นประมาทผิดพรบคอมพิวเตอร์ ทุกคนในวงมีสิทธิ์แจ้งความเพราะได้รับผลกระทบ ผมได้รวบหลักฐานผู้ที่หมิ่นประมาทไว้แล้ว ขอให้เป็นเรื่องเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมาย มีพยาน